กลับมาพบผมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผมต่อเลยนะ ก็กำลังมันเลยนะครับ โอเค เข้าที่เขต วังทองหลางก่อนนะครับ มีทั้งหมด 9 เบอร์ด้วยกันหมายเลข1ครับดำรงสาหร่ายวังจากพรรคกล้า หมายเลข2ปริมาชุติมันครับหรืออุชุจากพรรคพลังประชารัฐหมายเลข3บุษยารัตนะลูกสาวของคุณบำรุงรัตนะคุณลุงบำรุงเนี่ยครับ อดีตสกเนี่ย ตอนนี้ให้ส่งลูกสาวคือใหม่บุษยารัตนะจากพรรคไทยสร้างไทยหมายเลข4ดรยุสุรภาประยงรวิกุลครับอดีตสกเขตวังทองหลางนะครับผมลงในอันนี้ลงในนามพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็หมายเลข5นิทัศน์ศรีบุญเรืองวังทองหลางคือบ้านผม นะครับ พรรคก้าวไกลแล้วก็หมายเลข6พงธรเพชรชาติจากรวมไทยยูไนเต็ดแล้วก็หมายเลข7ซาม่าเอลกอรดีเป็นมุสลิมนะครับหมายเลข8กิติวัฒน์มีสุวรรณจากพรรคจากทีมอัศวิน <coughs> ขออภัยครับแล้วก็หมายเลข9อนุรักษ์เลิศวัฒนาไพบูลย์จากพรรคเพื่อไทยหัวโล้น <coughs> บางกะปิครับมีผู้สมัครทั้งหมด7คนหมายเลข1ครับทวีศักดิ์อุ่มบางตลาดจากพรรคก้าวไกลหมายเลข2อัครพัฒน์โชติเดชาชยานันท์เป็นญาติกับสส โอ ทิติพัฒน์ โชติเดชาชยานันท์ หลานของชัยวุฒิจริยวิโรจน์สกุลอดีตสกเขตบางกะปินะครับเมื่อสมัยนู้น <coughs> วังทองหลางล่าสุดใครเหรอบำรุงรัตนะมั้ง ใช่ใช่ แล้วก็หมายเลข3ประเสริฐทองนุ่นครับอดีตสกเขตบางกะปินี่แหละครับแต่ว่าจะเป็นแค่โซนแขวงคลองจันทร์แขวงหัวหมากยังไม่มีฐานเสียงต้องไปหาเอาเอง หมายเลข4นภัสสรพละระวีพงศ์หรือกี้นะครับ เอาประเสริฐทองนุ่นใช่ไหมคุณลุงประเสริฐทองนุ่นอดีตผอ.เขตบางกะปิ เอาเป็นสเมื่อก่อนเป็นสกเขตบางกะปิแขวงคลองจันทร์พรรคประชาธิปัตย์แต่ตอนนี้ลงในนามพรรคไทยสร้างไทยครับ แล้วก็กี้นภัสสรเบอร์4ใช่ไหมพรรคเพื่อไทยครับหมายเลข5กฐินนฤมลวิ่งขวัญเรียกยืดยาวจริงๆเขาชื่อเล่นชื่อกฐินชื่อจริงชื่อนฤมล พรรค ไม่ใช่พรรคทีมอัศวิน แล้วก็6นฤมลรัตนาภิบาลอดีตสกเขตบางกะปิ นะครับ หลักๆอยู่ที่แขวงหัวหมากซึ่งเป็นแขวงที่มีมุสลิมอยู่เยอะ นะครับและ เขาก็เป็นมุสลิมเธอก็เป็นมุสลิมด้วย นะครับ <coughs> เธอเองเป็นมุสลิมก็เลยทำให้รู้สึกว่า ได้เปรียบตรงแขวงหัวหมากเนี่ย แชมป์เก่าด้วยโอ้โหดวลกันมันแล้วก็เบอร์7ครับ โหนี่อ่านยากมาก เจนธนภักดิ์จิติพันธนานาถโอ้โหเลขยาวมาก <coughs> พรรครวมไทยยูไนเต็ดครับทีนี้มาดูเขตบึงกลุ่มกันบ้างนะครับก็ มี8เบอร์ผมพูด6เบอร์แล้วกันหมายเลข1ประภาวินติงพิพัฒน์โสพลจากพรรคก้าวไกลหมายเลข2กิจเครือเจริญพร จาก ทีมอัศวินหมายเลข3นิติภูมิมิ่งวิจิตรลาหรือน็อป ลูกชายของ ร้อยตำรวจเอกดร.นิติภูมินวรัตน์นะครับจากพรรคเพื่อไทยครับ หมายเลข6เกตนิคมกิจนเสรดีอดีตผู้ลงสมัครสสในนามพรรครวมพลังประชาชาติไทยตอนนี้อยู่ฝั่งไหนครับไปอยู่ไทยสร้างไทยแล้ว หมายเลข7วรธนิตสุวรรณรักษ์พลังประชารัฐแล้วก็หมายเลข8อาครมามงจากรวมไทยยูไนเต็ดครับ ทีนี้มาดูทางฝั่งของ คันนายาวนะครับ หมายเลข1ครับมี6เบอร์นะครับคันนายาวหมายเลข1ณัฐนนท์ทัพเจริญ นะครับ หมายเลขพรรคก้าวไกลนะหมายเลข2สว่างแก้วมณีทีมอัศวินหมายเลข3ปวริษาคุณาวรนนท์จากไทยสร้างไทยหมายเลข4ชื่อเอ๋ยปวริษา แล้วก็ว่าที่ร้อยเอกวีรพลวงมะเซาะนะครับจาก พลังประชารัฐเบอร์4แล้วก็ก้อยชยาดาบุญภูมิประเทศแชมป์เก่าเบอร์5พรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นภรรยาหรือเป็นเมียของ เสี่ยเอกสสเอกดร.พลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศนะครับอดีตสก.คันนายาว4สมัยด้วยนะครับแล้วก็หมายเลข6สุนันท์มีมณีนะครับจากประชาธิปัตย์ครับเคยลงมีบุรีแล้วเคยไม่ได้นะครับอันนี้มาลงคันนายาวเขตข้างเคียง ไม่ได้รับเลือกไง บึงกลุ่มเมื่อก่อนแชมป์เก่าใครแมนเจริญวัน เมื่อก่อนมีวินัยผู้รักษาเปลี่ยนชื่อเป็นธนกิจผู้รักษา นะครับแต่ว่าล่าสุดเป็นแมนเจริญวันนะปี53แล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านตัวเองไปลงสสคงไม่มาลงสกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ครับบึงกลุ่มแชมป์ใหม่แน่นอน <coughs> ส่วนคันนายาวไม่แน่เป็นแชมป์เก่า สะพานสูงครับมีทั้งหมด8เบอร์ผมพูดแค่6เบอร์แล้วกันหมายเลข1ครับไปเขียนมุสลิมเยอะหมายเลข1ครับอดุลเซวิเศษหมายเลข2สมเกียรติปานดำหมายเลข3มัทุรสเบนซ์ <laughs> รถเบนซ์เลยมัทุรสเบนซ์ หมายเลข4สมัยภูมิลินทร์ หรือภูมิลินไม่รู้ว่าจะเรียกแล้วก็หมายเลข5ภูเบศโพโซหมายเลข6กิตตินจันดีนะครับเบอร์1พรรค อดุลใช่ไหมอดุลพรรค ไม่ใช่พรรคทีมอัศวินหมายเลข2สมเกียรติพรรคประชาธิปัตย์หมายเลข3มัทุรสเพื่อไทยหมายเลข4สมัย ก้าวไกลหมายเลข5ภูเบศไทยสร้างไทยและหมายเลข6จิตตินพลังประชารัฐครับ <coughs> สะพานสูงเมื่อก่อนใครเป็นแชมป์อ๋อประสิทธิ์มหามัดซึ่งตอนนี้สสไปแล้วประสิทธิ์มหามัดใช่ไหม สุนเวศ หมายเลข1ครับอัธเวศกองนักวง จากพลังประชารัฐหมายเลข3ธนวัฒน์เชิดชูกิจกุลประชาธิปัตย์แชมป์เก่าด้วยครับคือแชมป์เก่าเป็นคู่พี่น้อง ระหว่างธนวัฒน์เชิดชูกิจกุลกับกิจพลเชิดชูกิจกุลจากพรรคประชาธิปัตย์ทั้งคู่แต่ตอนนี้ประเวศ2เขตมันเหลือเขตเดียว เพราะนั้นลงได้แค่คนเดียวก็ส่งธนวัฒน์มานะครับ แล้วก็หมายเลข5ครับอภิชาติจรัสโภคาหรือต้อมจากทีมอัศวินแล้วก็หมายเลข6ถาบดีสุขสำราญจากพรรคก้าวไกล ที่ออกมาระบายถึงความเดือดร้อนโอ้โหนั่นออกมาพูดเต็มที่เลยนะครับถาปณีแล้วก็หมายเลข7อีบอเฮม ขวัญแหละนะครับจาก ไทยสร้างไทยแล้วก็หมายเลข8วีรกิจอภิโชควัชรศักดิ์หรือ บางโชคนะครับจาก เพื่อไทยครับ มุสลิมเยอะเหมือนกันนะ เขตประเวศนะครับ แชมป์เก่าก็พี่น้องตระกูลเชิดชูกิจกุลไง คลองสามวาเมื่อก่อนมีสกได้2คนมีชูชาติประเสริฐการกับ วิระอินช่วยใช่ไหม <coughs> วิระอินช่วยป้องกันแชมป์อยู่เนี่ย หมายเลข1ครับนฤนันมนห่วงทรัพย์หลานของจิรายุห่วงทรัพย์จากพรรคเพื่อไทยครับ หมายเลข2นาทีเข็มศรีสุวรรณจากประชาธิปัตย์หมายเลข3โสพลแก้วศรีจันทร์จาก อนาคตใหม่ <laughs> ไม่ใช่ก้าวไกลแล้ว หมายเลข4วิรัตอินช่วยพลังประชารัฐหมายเลข5มนูนอินช่วยแข่งกันเองนะครับจากพรรคกล้าแล้วก็หมายเลข7ครับปีรุจจงบรรเจิดจากไทยสร้างไทย นะครับคลองสามวาจาก2คนเหลือ1คนเท่านั้น2คนรอบนี้นะครับส่วนมีนบุรีครับมีทั้งหมด7เบอร์แต่ผมพูด6เบอร์2เบอร์2ถึงเบอร์7มี2คนได้คนเดียวเหมือนเดิมนะครับ <coughs> แชมป์ก่อนเป็นของ เบอร์7หมายเลข2ครับ สมพรตามพริกจากไทยสร้างไทยหมายเลข3สมเกียรติ ขุนบุญจันทร์จากทีมอัศวิน หมายเลข4สุชาติเซนนิจากพลังประชารัฐหมายเลข5ดวงพรสุขุม พันพงศ์นะครับดวงพรสุขุมพันพงศ์จากก้าวไกล ก้าวไกลนะเบอร์5นะแล้วก็หมายเลข6สลินทิพย์มีมณีจากประชาธิปัตย์แล้วก็หมายเลข7วิรัตมีนเชียนันท์น้องชายของวิชันมีนเชียนันท์จากพรรคเพื่อไทยครับแชมป์เก่าเขตนี้ด้วยครับวิรัตมีนเชียนันท์ครับ แล้วก็หนองจอกครับมีผู้สมัครทั้งหมด7คนผมพูดแค่5คนเท่านั้นนะ1ถึง4แล้วก็7หมายเลข1ครับไพฑูรย์อิสระเสรีพงษ์แชมป์เก่าจากพรรคเพื่อไทยครับ หมายเลขมันยากกับทางไพโรจน์อิสระเสรีพงษ์ผมไม่แน่ใจว่าใครพี่เป็นน้องใครพี่เป็นน้องไม่รู้นะแก่พอกันเลยนะครับ แล้วก็เป็นสกมาแล้ว หลายสมัยน่าจะ6นะครับ6สมัยเลยนะไพฑูรย์อิสระเสรีพงษ์แล้วก็หมายเลข2ครับมังกรสิริศรีโพจากไทยสร้างไทยหมายเลข3ณัฐธิดาเตาเฟสจากประชาธิปัตย์หมายเลข4ณรงค์รัศมีคู่รักคู่แค้นเก่าสมัยนู้นซึ่งณรงค์เคยแพ้ไพฑูรย์มาก่อนนะครับจากพรรคพลังประชารัฐครับแล้วก็หมายเลข7ประกรณ์เกียรติเจริญยิ่งวัฒนาจากพรรคก้าวไกลครับ ไพฑูรย์พรรคเพื่อไทยนะอย่าลืม เขาอยู่ฝั่งนี้มาตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่ไทยไทยแล้ว แล้วก็สวนหลวงนะครับเขตนี้ลงเยอะนะครับ มีผู้สมัครทั้งหมด10เบอร์ด้วยกันผมพูด9เบอร์พอ หมายเลข1กิฟปิยวรรณจรกา ปิยวรรณจรกาชื่อกิฟ จากเพื่อไทยหมายเลข2หทัยรัตน์ธนากิจอำนวย แอนนานะครับจากรวมไทยยูไนเต็ดหมายเลข3ครับโสภาอมราสายศรี จากพลังประชารัฐหมายเลข4สิทธินาคนาวาหรือสิทธิยิ้มใจ จากก้าวไกลหมายเลข5พลเอกกิตภาสสามาพจน์หรือแดงจาก ภูมิใจไทยหมายเลข6พงษ์ไพศาลมรูริมหรือบังซันจากทีมอัศวินแล้วก็หมายเลข7รัฐบาลไพศาลมั่งมีนะครับหรือจ่าสารจากประชาธิปัตย์หมายเลข8เอกลินอยู่บำรุงจากไทยสร้างไทยแล้วก็หมายเลข9มาโนชวงเกตใจจากเสรีรวมไทยครับ เขตนี้แชมป์เก่าเป็นของ ณัฐวุฒิหมั่นนุรักษ์ซึ่งไปลงสสแล้วคงไม่มาลงสกอีก พระโขนงครับ พระโขนงเรามาลาดกระบังก็มาบางนาโอ้โหพระโขนง มีหมด8เบอร์หมายเลข1พิมยาดาจากสุรักษ์เอมอภัย พรรครวมไทยยูไนเต็ดหมายเลข2พัชยาปีดาภาคหรือแตนจากทีมอัศวินหมายเลข3ตีสิทธิ์สิริวัลทนายตีสิทธิ์จาก พลังประชารัฐอดีตสกเขตนี้2สมัย นะครับ <coughs> เคยมีสมัยหนึ่งที่มีบิลลี่โอแกนลงสมัครด้วย แล้วก็หมายเลข4ดร.พิชัยสิริรัตนพลกุลจากประชาธิปัตย์หมายเลข5ฐานวุฒิทองคำดีหน้าตาให้ใครตั้มวราวุฒิ นะครับจาก ไทยสร้างไทยแล้วก็หมายเลข6สราวุฒิอนันต์ชน หรือโซเลส จาก ก้าวไกลแล้วก็หมายเลข7พรมาลาแก้วชนะหรือพรจาก อนาคตไทยพรรคอนาคตไทยแล้วก็หมายเลข8อานนท์ชินเวโรจน์คู่รักคู่แค้นเก่าของตีสิทธิ์สิริวัลจากพรรคเพื่อไทยครับ ลาดกระบังมีหมด8เบอร์แต่ผมพูดแค่6เบอร์แล้วกันเนาะหมายเลข1ครับวีรวุฒิรักเที่ยงจากก้าวไกลหมายเลข2ดร.จรครับสุรจิตพงษ์สิงห์วิทยาจากเพื่อไทยหมายเลข4พีรพงษ์รัศมีจาก พลังประชารัฐอ้วนๆตัวใหญ่ๆนวลๆหมายเลข5มนัสบัวทอง พรรคไทยสร้างไทยหมายเลข6มาริยาเลิกดีลูกสาวของนายสัตวแพทย์อนันต์เลิกดีพรรคประชาธิปัตย์ หมายเลข7รณชัยสังฆบิตกลจากแวสวิน นะครับแชมป์กลับเป็นของใครครับตระกูลสามเดือนวานิช ซึ่งตอนนี้ คงไม่น่ามาลงสกแล้วเพราะว่าดร.ธีรรัตน์ก็สสไปแล้ววิสูตรคงไม่เล่นแล้ว นั่นสามเดือนวานิชไปไหนไม่รู้ นะครับ <coughs> แล้วก็ปิดท้ายช่วงนี้ครับเป็นของบางนา นะครับหมายเลข1ครับพลาวุฒิเลิศศิลาทองหรือป๋อมจากประชาธิปัตย์หมายเลข2ปรินทร์ทองปุษะพลังประชารัฐหมายเลข3ชัดชัยหมอดีพรรคก้าวไกลหมายเลข4วรรณเดชลาพรรคเพื่อไทยหมายเลข5โดนสุขรุ่นเรืองจาก ไทยสร้างไทยแล้วก็หมายเลข6คำรณบำรุงรักที่บัตรวินย้ายมาเรื่อยๆเมื่อก่อนอยู่ไทยรักไทย แล้วตอนออกมาเป็นประชาธิปัตย์แล้วตอนนี้อยู่ที่อัศวินนะครับแชมป์เก่าครับคำรณบำรุงรักส่วนหมายเลข7ณัฐวีเปาชัยถูกตัดสิทธิ์ครับ รวมไทยยูไนเต็ด ส่งลงไปแล้วแล้วถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วนะครับโอเคพบกับผมต่อช่วงหน้านะครับคดีเข้าสู่ฝั่งธนบุรีครับดูได้มากกว่าสักครู่นะครับ